ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ที่ได้ผ่านมาเห็นคลิปวันนี้นะครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ ตาตุ๊เซียนเลข วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะครับ วันนี้มาปล่อยชุดเต็มก่อนนะครับสำหรับวันนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ชุดเต็มมาแล้วนะครับ เด่น 2 3 6 นะครับเลขเด่นนะครับแถวแรก 1 2 1 3 6 1 แล้วก็แถวที่3แถวที่2นะครับขออภัย 2 2 6 2 6 3 แถวที่3นะครับ เน้นไปที่9นะครับ92 93 96นะครับ แล้วก็มีชุดระวังอยู่2คู่เหมือนเดิมครับ42 43นะครับ42 43นะครับสำหรับงวดนี้นี่คือชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มก็มาดูผลงานงวดที่ผ่านมานะครับ เล็กน้อยนะครับงวดที่ผ่านมารู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับงวดที่ผ่านมาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็คือเข้าอยู่ครับ เข้าบนแต่รู้สึกว่ามันจะผิดหลักนะครับ ก็คือเข้าตรงนี้ครับนี่ออก951แต่ที่เราวางเอาไว้ก็คือ15นะครับ ชุดใหญ่ก็เข้าไปแต่เป็นตัวกลับนะครับสำหรับFC ที่ชอบเล่นแล้วกลับ แล้วบนล่างเนี่ยก็พอได้นะครับ พอได้ ก็มาดูเลขวิ่ง เลขวิ่งนี้รู้สึกว่า งวดที่แล้วนี่แฟนๆ FC จะเห็นน้อยมากว่าผมปล่อยคลิปไป ผมทำเป็นคลิปแล้วก็ติดเสียงดนตรี พอดีไปเจอลิขสิทธิ์ก็เห็นเฉพาะที่ผมแท็กไปไม่กี่รายครับ เห็นประมาณ50เจอปิดกั้นนะครับ ก็เลยส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็น ผมวางไปที่1หลัก10เขาพลาดไปนะครับ เข้าอยู่1เลขวิ่ง1มาหลัก10ก็4มาหลักหน่วยก็พลาดไป ก็มา1ครับ แต่เน้นไปที่หลัก10ก็เลยเสียโอกาสไปนะครับ แต่ถ้านักวิ่งนักเล่นก็ถือว่าใช้ได้นะครับ วิ่ง1ก็ยังเข้าอยู่นะครับ ก็ ก็พอใช้ได้นะครับ ก็ติดตามงวดนี้นะครับ งวดนี้ ตามต่อนะครับ อาจจะมี ดีๆให้เห็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอีก วันสองวันผมจะตัดไม่ใช่ตัดนะครับจะมาเน้นให้นะครับ สำหรับ5ชุดเด่นนะครับเหมือนเดิมครับแล้วก็ ใกล้ๆวัน สลากออกก็จะมาเน้นเลขวิ่งให้เหมือนเดิมครับ งวดละ3คลิป นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับ